สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมว่าเสียงตบมือมันค่อยไปหน่อย คือ คืออย่างนี้ ไม่ใช่ตบให้ผมนะครับ ตบเพื่อตัวท่านเอง ให้มันรู้สึกมีพลัง ไม่ใช่เปาะแปะเปาะแปะ ครับ คือคือการตบเนี่ยมันบอกถึงพลังที่อยู่ในตัวเรา เหมือนที่ผมแนะนำให้ท่านทั้งหลายทำเนี่ย ไม่ใช่เพื่อตัวผมเลยนะครับ แล้วก็ใครไม่ตบก็รู้เองว่าตัวเองนะพลังอ่อน นะยังไม่มีความตั้งใจ ที่เพียงพอ นะครับเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆให้ดูไปทีละอย่างว่า ความตั้งใจเรามันมีผลยังไงคราวที่แล้วผมเอารูปของ คุณป้าท่านหนึ่งอายุเก้าสิบสาม นะครับที่ได้เหรียญทองเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญ จำได้ใช่ไหมครับ ท่านเพิ่งเริ่มมามาเริ่มฝึกตอนอายุหกสิบห้านะครับ แล้วอายุเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยถึงจะมา เป็นนักกรีฑาตัดสินใจเป็นนักกรีฑา คราวที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้เรียนให้ทราบว่า เขาวิเคราะห์คุณป้าท่านนี้อย่างละเอียดนะครับ ในเชิงวิทยาศาสตร์ ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่กำลังใจที่จะทำ และผมสังเกตปัญหาหลายๆปัญหาที่ท่านถามเนี่ย คล้ายๆท่านหวังจะพึ่งสิ่งนอกตัว ค่อนข้างมาก แท้จริงแล้วตัวสำคัญคือใจกับกายเรา บวกกับอาหารสามประสานเนี่ยสำคัญที่สุดในชีวิตเพื่อสุขภาพ นะครับ คุณป้าอายุเก้าสิบสามที่ท่านตัดสินใจมาเป็นนัก <coughs> กรีฑาเนี่ย กำลังใจท่านต้องสูง มาฝึก ฝึกได้จนกระทั่งได้เหรียญทอง เขาไม่ได้ต่างกับเราเท่าไหร่ครับ ต่างที่ความคิด เพราะฉะนั้นความสำคัญเนี่ยที่ผมพยายามที่จะบอกบอกบอกหลายๆคนนี่คือ ตั้งใจ ทำให้มันมากขึ้น นะครับ ที่ผมบอกวิธีฝึกเนี่ย ที่เอามือขึ้นข้างบนนะครับ จับประสานกันเนี่ย ผมเรียนไปว่าเราซ้อมกันที่เนี่ยสามเอ่อเก้าลมหายใจ แล้วผมก็แน่ว่า ถ้า กลับไปบ้านท่านมีเวลาเนี่ย ขอให้ทำถึงสามสิบสามลมหายใจ ผมเรียนว่า ใครทำถึงสามสิบสามแล้วบ้างครับ เชิญข้างหน้าเลยครับ เดินมาปรากฏตัวข้างหน้าหน่อยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นเองง่ายๆนะครับ มันต้องมีจุดกำเนิด ต้องมีการตั้งใจ ผมก็พูดไปหลายครั้งหลายหนอย่างเงี้ยครับ เจอกันมาตั้ง เกินสิบนะครับ แต่ว่า มีแปดท่านเท่านั้นที่มีกำลังใจ ที่คิดจะทำต่อ แล้วก็ทำให้มากขึ้น การทำสิ่งที่ดีให้มากขึ้นเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านก็สอนไว้แล้วนะครับ ท่านใช้ในบทสวดเนี่ยมีอยู่มากมาย ใช้คำว่าพหุลีกตา พหุคือทำให้มาก ยิ่งมากก็จะยิ่งดีกับ ชีวิตเรา สามสิบสามเนี่ย เป็นเพียงแค่ชั้น ประถมนะครับ ยังมีชั้นมัธยมชั้นมหาวิทยาลัยต่อไปอีก ผมจะค่อยๆแนะทีละอย่างทีละอย่าง นะครับ ทั้งแปดท่านที่ step up จากเก้าขึ้นไปถึงสามสิบสามเนี่ย ท่านต้องมีกำลังใจ อย่างมาก ท่านต้องมีศรัทธา ผมไม่เคยบอกท่านว่าทำแล้วท่านจะเป็นยังไงจะเป็นผู้วิเศษจะอะไร แต่ท่านมีศรัทธาและท่านลองทำท่านกล้าทำผมก็จะเรียนท่านว่า ถึงสามสิบสามแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งหยุดนะครับ นี่เราเพิ่งผ่านอนุบาลมาอยู่ชั้นประถม สามสิบสามนะครับ ท่านนับหนึ่งถึงสามสิบสามใช่ไหมครับทั้งทั้งทั้งแปดท่าน ใช่ไหมครับนับไปเรื่อยๆเข้าหนึ่งออกหนึ่ง ตอนนี้ผมจะเรียนวิธีอีกวิธีหนึ่ง จะขึ้นชั้น จากประถมขึ้นมาอีกแล้วคือ หายใจเข้าท่านนับหนึ่ง แต่หายใจออกให้นับสามสิบสาม หายใจเข้านับสองหายใจออกนับสามสิบสอง เข้าเพิ่มขึ้นออกลดลง ถ้าท่านเผลอสติเมื่อไหร่ท่านนับพลาดเลย พอนับพลาดทำไงครับ เริ่มใหม่ อันนี้ผมผมเรียนเฉพาะแปดท่านนี้ก่อนนะ แต่พี่น้องที่ยังอยู่ข้างล่าง ไม่ต้องหมดกำลังใจนะครับทำได้ ลองทำได้ นะครับแล้วผมตอนนี้ผมนับเลยสามสิบสามไปแล้ว นะครับและผมว่าวิธีนี้มันทำให้จิตเราได้อยู่นิ่ง มากขึ้น เอาจิตมาผูกกับลมหายใจ และพอจิตอยู่กับลมหายใจเนี่ยมันมีพลัง พลังมากเหลือเกิน ที่เรามีปัญหา กันมากในตอนนี้เพราะเราถูกรบกวนด้วยความคิดครับ เนี่ย ท่านนั่งฟังผมเนี่ยท่านไม่ได้ฟังผมตลอดอ่ะ เป็นกลไกธรรมชาตินะครับ ฉะนั้นเราเราต้องมาพยายามรวบรวมจิตใจเราเนี่ยให้เป็นหนึ่ง และมันจะมีพลัง และพลังนี้จะใช้ประโยชน์ได้ ประโยชน์กับประเทศชาติก็ได้ ประโยชน์กับตัวท่านก็ได้ ท่านทราบใช่ไหมครับ หรือไม่ทราบก็ไม่รู้ ผมจะเรียนให้ว่า การสวดมนต์เนี่ยสามารถทำให้น้ำ บริสุทธิ์ขึ้นได้ เนี่ยที่คุณรุตเคยเอารูปมาให้ดูเขา เอาน้ำเนี่ยไปทำให้เย็น แล้วมาส่องกล้องพบผลึกสวยงามรูปหกเหลี่ยมเนี่ย เขาพบว่าถ้าเอาคนมาสวดมนต์ในที่หนึ่งซึ่งน้ำเสียมีแต่สลาย ไม่ดีอยู่เนี่ยผลปรากฏว่าสลายพวกนั้นน้อยลง น้ำดีขึ้น มันมีพลังจริงครับทุกสิ่งทุกอย่างมันต่อเนื่องถึงกันหมด แม้แต่การสวดมนต์เนี่ยซึ่งบางคนอาจจะไม่เคยชินเนี่ย เสียงสวดมนต์กับการสวดมนต์เนี่ยมีผลทำให้ร่างกายเราเนี่ย ดีขึ้นน้ำในร่างกายก็อยู่ในสภาพที่ดี หน้าที่ของน้ำในร่างกายมันหล่อเลี้ยงล้าง นะฮะหล่อลื่นหล่อตามข้อแล้วก็เลี้ยงร่างกายแล้วก็ล้าง เอาของเสียออก ผมรู้ รู้ไหมครับที่ผมเรียนเชิญท่านมายืนเนี่ยเพื่ออะไร ท่านกำลังฝึกสมาธิทั้งแปดท่านครับ ท่านแข็งแรงกว่าคนที่นั่ง เพราะตอนยืนเนี่ยขารับน้ำหนักสองข้าง แล้วตอนยืนเนี่ยท่านก็จะหายใจเหมือนที่ท่านท่านเคยฝึก สามสิบสามครั้งเนี่ยเป็น วิธีการที่ควรจะฝึกอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อวัน อย่างมากไม่จำกัด อย่างดีที่สุดคือตลอดเวลา แล้วอย่าคิดว่าเราทำไม่ได้นะครับทำได้ แต่เนื่องด้วยหน้าที่ การงาน ก็ทำไปก่อนแต่นึกขึ้นมาเมื่อไหร่ก็กลับมาที่ลมหายใจ ว่าตอนนี้เราหายใจเข้าหรือหายใจออก แล้วก็ฝึก
อ๋อผมชื่อวันชัยครับ ตอนแรกทำผมไม่ทำตามหมอบอก มันเสี่ยงเกินไป ทีเดียวสามสิบสามครั้งไม่รู้จะอะไรเกิดขึ้น ก็เลยเล่นทีละสิบก่อน พอสิบแล้วหยุดสิบแล้วหยุด พอสิบแล้วก็ไปทีละยี่สิบเออยี่สิบเราก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่ใช่ไหมแล้วก็ไปสามสิบ ใช่ไหมพอสามสิบเสร็จปุ๊บ ไม่เป็นไร แสดงว่าร่างกายเรารับกับมันได้แล้ว ก็เลยทำแบบนี้ แล้วมันก็ไม่เป็นไร ก็คิดว่า มันคงจะดีอ่ะไม่ดีเขาไม่มาแนะนำเราหรอก จริงไหม
คงคงไม่ให้ไม่ไม่ต้องทุกท่านนะครับ
กชพรค่ะ คือทำแรก ๆก็ มือเมื่อยค่ะ พอทำไปสักสองวันแล้ว มันดีขึ้นค่ะ มันมีมันมีสติค่ะ แล้วก็จิตใจก็สงบขึ้นค่ะ
ขอบพระคุณมากครับเชิญเชิญไปนั่งพักได้แล้วครับ คืออันนี้ที่ผมกล้าพูดได้เต็มปากเนี่ย เพราะว่าผมทำเอง และผมได้ประโยชน์ นะครับ ถ้าเรามาคุยกันได้ แต่ว่าไอ้ตอนเริ่มต้นที่มันจะขึ้นขึ้นขึ้นไปเนี่ย มันไม่ง่าย อย่างที่พี่ผู้ชายแนะนำเนี่ย ตอนแรกเราอาจจะกลัว ไม่เคยชิน พอทำแล้ว โอ้โห เมื่อยว่ะ <laughs> ไม่เคยยกมืออย่างนี้นานๆ นะครับ แต่พอมันทำถึงแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเออเรามีกำลัง พอสามสิบสามได้เนี่ย ต่อไปห้าสิบห้าก็ได้ แปดสิบแปดก็ได้ เก้าสิบเก้าก็ได้ ค่อยๆเพิ่มไป แล้วท่านจะมองเห็นว่า ท่านรู้สึกยังไงกับตัวเอง นะครับ ถ้าได้ซ้อมยกมือไว้บ่อยๆเนี่ย แบบแบบท่าที่ทำนะครับ ชาตินี้โอกาสไหลติดท่านจะไม่มีเลย นะครับ แล้วก็ถ้าได้ทำก่อนนอนเนี่ย แล้วลองสังเกตดูว่า ท่านนอนหลับดีไหม สำหรับท่านที่ทำประจำอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านได้ทำทุกวันนะ ผมอยากจะอย่างนี้เรียนแนะนำว่า ให้ถ่ายภาพตัวเองไว้ตอนนี้ ถ่ายภาพไว้นะครับ กล้องเรามีเซลฟี่อะไรก็ได้ ถ่ายภาพเก็บไว้ แล้ว อีกสามเดือนมาถ่ายแล้วลองเปรียบเทียบกันดู ว่าสามเดือนที่เราฝึกลมหายใจฝึกสมาธิแบบนี้แล้วเนี่ย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับร่างกายเราบ้าง โดยเฉพาะใบหน้า ถ่ายรูปเองนะฮะไม่ต้องมี อคติกับใครไม่ต้องให้ใครมาดูหรือจะไว้ ครบสามเดือนแล้วลองให้คนอื่นดูก็ได้ ลองถ่ายเปรียบเทียบกัน นะครับ ลองดู สำหรับท่านที่อยู่ใน วิสัยที่จะทำได้ อันนี้ผมเอาเรื่องของสภาพจิตและร่างกายเนี่ย เอามารวมกัน เพื่อให้พวกเราเนี่ยได้มี สุขภาพที่ดีขึ้น คุณป้าโอก้าที่ผมเล่าให้ฟังคราวที่แล้วเนี่ยนะฮะ ชื่อท่านเหมือนรัสเซีย แต่ว่าท่านเป็นชาวแคนาดา จุดสำคัญที่ผมอยากเรียนให้ทราบก็คือว่า เขาวิเคราะห์ลักษณะของสมองของท่าน ยังไม่เกี่ยวกับเออคนนี้ครับ อายุเก้าสิบสามนะ เพิ่งเสียไปเมื่อปีที่แล้ว สมองของท่านเนี่ย วิเคราะห์แล้วเป็นสมองของคนอายุเจ็ดสิบ ปกติอายุมากเนี่ยมันจะมีการฝ่อมีการเล็กลง ของสมองทุกคนนะครับ มากน้อยต่างๆกัน แต่ท่านเนี่ยบริหารร่างกายอยู่ประจำ ปรากฏว่าสมองเนี่ยไม่ เล็กเหมือนคนทั่วไป นะโดยเปรียบเทียบกับคนในอายุเดียวกันแล้วเนี่ยสมองท่านอยู่ประมาณเจ็ดสิบ นี่ก็คือเป็นหลักฐานที่อธิบายได้อย่างดีว่าการบริหารร่างกาย ทำให้มีการไหลเวียนที่ดีเนี่ย มันทำให้ร่างกาย สู้กับสิ่งต่างๆได้ ชีวิตมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาให้เคลื่อนไหวนะครับ เราไม่เคยอยู่นิ่งเลยนะครับ ตั้งแต่ เป็นสเปิร์มของคุณพ่อ พอสเปิร์มมารวมกับไข่ของแม่หลังจากนั้นเราไม่เคยนิ่งเลย เราเคลื่อนไหวกันมาตลอด และบางทีเราก็เคลื่อนไหวเกินความจำเป็น บางทีก็เคลื่อนไหวด้วยความเครียด จากความเครียดเราก็สร้างฮอร์โมนมาทำร้ายตัวเอง โรคต่างๆในโลกนี้นะครับ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดเพราะความเครียด เกิดเพราะตัวเราเอง เราทำลายตัวเองโดยไม่รู้ตัว นะครับและวิธี ที่จะทำให้ความเครียดน้อยลงก็คือ ต้องดีท็อกซ์จิตใจ เราดีท็อกซ์ร่างกายแล้วมีประโยชน์นะครับ การดีท็อกซ์เนี่ยการเอาสารพิษเอาสิ่งต่างๆออกจากร่างกายเนี่ย มีประโยชน์แน่นอน รถยนต์ยังต้อง ปล่อยไอเสียออก น้ำท่วมยังต้องยกท่อ ขึ้นมาข้างบน คนเราก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในห้องนี้แล้วใคร ไม่ชอบถ่ายขอให้ปรับนิสัย และก็ไม่ควรจะอยู่เกินหนึ่งวันในร่างกาย นะครับคราวที่แล้วผมเอาใบมะรุมมาให้ มีสามสี่ท่านได้ไป เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราเล่าให้ พี่น้องฟังหน่อยครับว่าแป๊ะ คือคือนี่เป็นเป็นพืชธรรมชาติแล้วผมก็ค้นพบเอง
ใบมะรุม เพิ่งจะทราบค่ะว่าใบมะรุมเนี่ย เป็นเป็นเหมือนกับยาถ่ายอย่างดีเลยค่ะ เป็นผักเป็นพืชเป็นเป็นผักเป็นพืชอะนะคะ เป็นพืชแล้วก็ไปลวกแล้วก็ทาน ก็เหมือนผักเนี่ยค่ะ แต่ทานแล้วเนี่ยนะคะ ยิ่งกว่าดีท็อกอีกมั้งคะ <laughs> ยิ่งกว่าดีท็อกอีกคือทำดีท็อกก็ก็ ก็ถ่ายอะค่ะ แต่มะรุมนี่ก็ ก็ถ่ายค่ะ อาจารย์วันนั้นถ่ายมากเลยค่ะอาจารย์ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้า ถ้าคนไม่เคยทานเนี่ยอาจจะตกใจ เพราะมันจะออกเป็นน้ำเหมือนท้องท้องเสียเลย แต่ว่าเมื่อฤทธิ์หมดฤทธิ์ของใบแล้วมันก็หยุด คืออย่างนี้ครับไอ้การดีท็อกซ์เนี่ยเราล้างเฉพาะส่วนลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่กับลำไส้เล็กเนี่ยมันมีลิ้นอยู่ห้ามการย้อนกลับ งั้นเราล้างในลำไส้ใหญ่ได้แต่ลำไส้เล็กล้างไม่ได้ ทีนี้การ ที่กินยาระบายเนี่ย เราล้างตั้งแต่ข้างบนลงไป มันก็เหมือนระบายของไม่ดีออกนะทั้งเศษอาหารสารพิษ แบคทีเรียต่างๆมันเหมือนปรับแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้เราด้วยนะครับอันนี้ผมก็มาค้นพบเองจากที่อ่านแล้วก็มาลองใช้กับตัวเองเอ๊ะมันก็ดูดีพอดีตอนนี้ฝนเขาตกแล้วไงก็เลยงามกันใหญ่เลยผมก็เลยเด็ดออกมาวันนี้ได้มาอีกสองถุงนะครับถ้าใครสนใจจะเอาไปช่วยตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเอาที่ห้องนั้นแล้วกันนะครับผมเอาไว้ที่ห้องข้างหลังนะครับแล้วก็ผลเป็นยังไงก็เล่าสู่กันฟังพวกนี้ได้ประโยชน์นะตอนนี้ผมก็เอาตัวผมเองเนี่ยศึกษาพวกเนี้ยโดยเอาตัวเองทดลองเลยถ้าสิ่งใดมันดูแล้วกินแล้วไม่เป็นอันตรายนะครับก็ลองไปเรื่อยๆเอาพิษออกจากตัวแล้วก็ต้องเอาพิษออกจากใจผมเคยอันนี้ผ่านไปแล้วนะครับต่อไปเลยพิษเนี่ยต้องไม่เอาเข้าถ้าเรารู้เราไม่เอาเข้าถ้ามันอยู่ข้างในแล้วต้องรีบเอาออกนะครับให้เร็วที่สุดและส่วนมากเนี่ยมันจะเข้ามาที่เราเนี่ยนะสังเกตให้ดีนะครับในช่วงที่เราลอยต่อระหว่างหายใจเข้ากับหายใจออกไอ้ตอนที่หยุดเนี่ยถ้าสังเกตให้ดีช่วงเราหายใจเข้าหายใจออกเราจะพอรู้ตัวแต่ช่วงหยุดเนี่ยรอยต่อระหว่างหยุดก่อนจะเข้ากับหยุดก่อนจะออกเนี่ยไอ้สิ่งพวกนี้มันจะแทรกเข้ามานั้นสิ่งนี่คือทำไมเราถึงต้องฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆเพื่อให้เรารู้ทันและตอนไหนใช่ไหมที่การหายใจเข้ากับหายใจออกไม่มีรอยต่อมีไหมครับตอนไหนครับมีไหมมีนะครับไม่ใช่ตอนเข้าปุ๊บแล้วก็ออกเลยไม่มีรอยต่อเลยคือตอนหาวครับอ้าวท่านท่านสังเกตป่ะหรอตอนหาวเนี่ยรู้ตัวไหมว่าหายใจเข้าหรือหายใจออกทั้งเข้าทั้งออกแหละครับพอเข้าเต็มที่แล้วก็ออกเลยเป็นกลไกที่ผมว่ายังไม่มีใครรู้ละเอียดมากนะมีรู้ละเอียดอยู่คนเดียวหนุมานเพราะอ้าวหนุมานรู้ละเอียดถึงขนาดว่าหาวแล้วออกมาเป็นดาวเป็นเดือนได้ทำให้ทำให้มัจฉานุถึงเชื่อไงว่าเป็นเป็นพ่อนะครับ รามเกียรติ์นี่เป็นวรรณคดีเอเชียนะครับไม่ใช่เรื่องเล่าเล่นธรรมดา ผมถึงเอามาเล่าให้พี่น้องฟังไงเราจะได้รู้ความจริงหลายๆอย่างด้วยกัน แต่ผมก็ติดไว้ก่อนนะครับว่าหนุมานมี ภรรยากี่คนนะครับก็เยอะพอสมควรแต่ว่า ได้ภรรยาเพราะทำหน้าที่นะครับ ไม่เคยไม่เคยไปหลอกลวงใครหรือว่าเอ้ยไม่ ไม่เคยไปทำให้ใครเสียใจนะครับแต่มีหลายคนไว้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 เล่าให้ฟัง ทีหลังเนี่ยกลับมาเรื่องนี้ก่อน การดีท็อกจิตใจเนี่ย ผมว่าสำคัญมาก ถ้าเราสามารถเอาพวกนี้ออกจากใจเราได้เนี่ย เราจะมีความสุข ตลอดเวลาด้วย ยิ่งเอาออกมากเท่าไหร่ยิ่งดี ผมเคยเรียนว่าพิษ เท่าที่เรารู้เนี่ย มีอยู่สิบหกข้อนะครับ